ตกลงพี่จะกลับไปหาเขาเหรอ
อืม
แต่พี่ก็รู้ว่า สองคนนั้นเขาทำอะไรลับหลังพี่ แล้วพี่จะกลับไปหาเขาอีกทำไมอ่ะ
ถ้าฉันเดินออกมาเฉยๆเนี่ยมันก็ง่ายเกินไปกับสิ่งที่เขาทำกับฉัน เขานอนกับเด็กในบ้าน เด็กที่ฉันเคยสงสาร เด็กที่ฉันคิดว่าเราเหมือนกันเพราะว่าไม่มีพ่อ เด็กที่ฉันเคยรักเหมือนน้องสาวแล้วก็ไว้ใจเขาได้ แล้วกับผู้หญิงคนอื่นๆน่ะ ที่เขาบอกว่าไปทำงานไม่มีอะไรก็โกหกฉันอีกเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วพี่จะ กลับไปทำอะไรอ่ะ กลับไปตบผู้หญิงทุกคนเพื่อแย่งเขาเหรอ พี่ถ้าพี่ทำแบบนั้นนะผม โห ผมผมพูดตรงๆเลยผมโคตร โคตรเสียใจแทนแม่พี่อะ แม่พี่อุตส่าห์เลี้ยงพี่มาขนาดนี้เพื่อให้พี่เป็นคนที่มีคุณค่าแต่พี่กลับไม่เห็นค่าตัวเองแล้วจะไปตบตีเพื่อแย่งผู้ชายงั้นเหรอ พี่แม่ง ห่วยชิบหายอ่ะ
เฮ้ย พูดกับฉันดีๆ ฉันเป็นพี่นะให้เกียรติฉันหน่อย
พี่ยังไม่ให้เกียรติตัวเองเลยแล้วทำไมผมต้องให้เกียรติพี่
พล
ผมไม่สนใจหรอกเรื่องอายุอ่ะ ไม่ใช้ความคิดผมก็ด่าอยู่ดีอ่ะ ผมถามพี่จริงๆ ทำไมเขาถึงแต่งงานกับพี่
เพราะว่าเขารักฉันไง
โอ้ เขา เขาแต่งงานกับพี่ ตอนเขาอายุเท่าไหร่ เขา ไม่เคยผ่านผู้หญิง ที่เขารักมาก่อนเลยเหรอ
เธอกำลังอยากจะบอกอะไรฉัน เธอบอกมาเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อมให้ฉันคิด
พี่ ผมแค่อยากให้พี่ตาสว่าง ใช้สติ ตัดคำว่ารักออกไป ผู้ชายที่ผ่านผู้หญิงมาเยอะขนาดนี้ ทำไมเขาถึงหยุดที่พี่ พี่มีอะไรต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านมาในชีวิตเขาหรอ?
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่า